มันยังก็ปรากฏให้เล่าหน่อยไปอบนะปลาหนังนี่นี่เอาเรื่องปลายอนนี่
เลือกให้ นี่นี่แหละนี่แหละปลาหนังมันปนกันอยู่ยังหนูยังพันได้เฮ็ดปลากด
เอาเรียกเคลียร์
บ่ปรากฏบ่เอาเด้อเอาแต่ปลาโยนเด้อ
เอาออก จ้าจ้า
ปลายอนให้เพิ่น
จ้าปลายอนปลาออกปลา
ปรากฏว่าปลานี่บ่เอา
ว่าไม่เอา
ทำเรื่องจัง
งามเนาะงามเนาะ
โอ้ปลาขับอยู่
ปลาขึ้นมาใหม่ๆนะจ๊ะ
ปลาแข็งแรงเด้นี่แข็งแรง
ปลาเนี่ยเนื้อมันเยอะจริงๆเลย
แม่นบ่
เมื่อวานเราไปออกกินอร่อยมาก
โอ้บ่ครับ
แต่แต่แต่ว่าต้อง
โอ้แซ่บ
บังบัง
ก้างมันเยอะ ต้องบั้งก่อน
ปลาสะอี
โอ้
ปลาสะอีเลยโอ้
นี่ใน
ไม่ว่าเอาอันนี้
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนี่ปลาน้ำโขงปลาลุ่มแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมนะครับ ปลามาจากลุ่มน้ำโขงจริงๆธรรมชาตินะครับ
ของแท้เลย
ครับสุขใดไหนเท่า อยู่ริมฝั่งโขงจังหวัดนครพนม ครับ ใช่ เด็กทานปลาเยอะจะชาญฉลาดนะครับผมนี่ตัวเล็กๆนี่ลูกน้ำโขง
ลุง ไหนเอาตัวไหนไปให้ครูวันนี้
เมื่อวานนี้ครูเหมาหมดเลย
เอาตัวนี้ไปให้ครูนี่
แล้วก็เอาปลานี้เอาเอาปลานี้ใส่ตัวนึงเนี่ยมันได้โลนึงยัง
ปลาลาดนี่ นี่ปลาลาดนี่
มันฮอตโลแล้วบอกเอ้ย
ยังยังจะใส่อีกตัวหาอยู่กำลังเคลียร์
เอาอันนี้ใส่มันได้โลนี่
เอาซะอีนี่บะ
อืม ตัวนี้นี่งาม โอ้ยของเพิ่นบ่
บ่บ่ครับ
บ่
นี่
เอาเอาใส่
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยพอดีผมถ่ายรูป
เอารวมปลาหนังเลย
เอาใส่อีกตัวนึงก็ได้เอา
นี่ท่านนั่น
ราคาคนละราคาบ่
ปลาปิ้งคือตัวนี้นี่
เอาคนละราคา
เอา
นี่เอาแล้วไว้ใส่ต่างหากหรือหนูเอาปลากดนี่แหละใส่ให้
ตัวนี้อร่อยมากไปปิ้งเนี่ยปลาเมนไฟนี่มัน สนานเลยนี่
ปรากฏว่าเอาเอาปลาตะเพียนน่ะใส่
เสเอาตัวไหนซี
ปลานี่
ปลาเมนไฟปลาเมนไฟ
นี่บะ ไปเวียนไฟแซฟได้อันนี้
เออ
อันนี้คือปิ้งสุดยอดเลยได้นี่ได้นี่
ราคาเดียวบ่
บราคาคนละราคา
โอ้ยเอาออกกัน
อันนี้เอาเอาเท่าที่ที่เอาได้สักเนี่ยเออ
เอออันนี้ เอาลองดู
อ่ะ มันมีซ้ำไหนเอาซ้ำนั้นก็คิดกันซ้ำนั้น
เอออันนี้อันนี้
นี่เต๋อนี่เอาไปให้แฟนนี่
ครึ่งกิโลเอา
เมนไฟ
เออ
อร่อยมากไปปิ้ง
ราคากระจับตัวในเทมเขาจักบาทเนี่ยแม่บ่ลดราคากระเทมป่าเนี่ยเนาะ
เอาแถมแถมแถมให้เพิ่นนี่
นี่จำปักเป้านี่
โอ้บ่เอากินขี้แตกอันนี้ เอานี่ใส่จักตัวเออ
อ่ะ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 ให้งามๆ
แถมเป็นไฟได้ตัวเป็นไฟให้แล้วนั่น
ปะ ไหนนี่ว่าไม่กินไง
ใส่ตัวใดครับ
อ่ะตัวนี้ให้เนี่ยอ่ะ
เออเป็นไฟนี่แหละนี่แหละ
ตัวใดครับ เออเอาใส่เขาเอา
นี่ไงนี่ไงสดๆนี่ไงโอเค
แถมเป็นไฟแล้วหน่อย นี่ในปลาหมูเหนียว
อันนี้ปลายังครับนี่ปลายังนี่
เมนู ไหนอันนี้บ่
นี่
ปลาเฉยง
เอ่ออันนี้ไปปลายางบอน
ปลายางบอลยังบ่ตายเลยครับยังกินเปลี่ยนอยู่ครับ
จ้ะ
อ่า
อันเดียวกันก็ขี่ขี่เฮียอยู่บ่
นี่ยางบอล
บ่บ่จากคนละ
คนละอันเนาะ
อันนี้ปลาอีตู้เนาะ
คนละอย่างอันนี้ปลาตุน้อย
ปลาอีตู้น้อยพี่น้อง
อันนี้ปลาหมูพาย
อืม
ใส่ใส่ใส่ปลาหมูค่ะ โอ้ปลาหมูพาย
ได้หลายอยู่ครับปลาหมู
ได้ตัวเดียว
ปลาหมูพายเขาเนาะ
ปลา
นี่ปลาหลาด
จ้ะ
อันนี้นี่นี่นี่
ปลาแค่ปลาแค่น้อย
ปลาแค่น้อยบ่
โอ้ปลาแค่น้อย
ปลาแค่น้อยก็มีพี่น้องนี่
อืม
โอ้คักคักคักธรรมชาติเฮาบ้านเฮาเนาะ สดๆเอาไปปิ้ง นี่ตำก็ตำบักถั่วเนาะ
อ๋อ
ปลากดนี่พี่น้อง
นี่สดๆดิ
เหลือง
จ้ะ
ถุงละร้อย
ๆปิ้งกับตำบักถั่วถุงเท่าไหร่กันนะท่านพ่อเอก
จ้ะ ถุงถุงละร้อยจ้ะ
ถุงละร้อยบ่
เอานี่ปลาหมูให้แน่กับปลากดตัวใหญ่
จ้ะ
เลือกเอาหาใจ
ให้แน่
จ้ะ
เล็กตัวใหญ่
จ้ะ
ออกมาเดี๋ยวจะไปแกงหน่อไม้ส้ม
โอ้ปลาซีปลาซีอีถุงละร้อยคือกันบ่
ตอนนี้สิไหลไปแล้ว
ถุงละห้าสิบจ้ะ
<laughs> โอ้ยังบ่ตายอยู่
ซีอีถุงละห้าสิบบาทครับ
เพชรโลละร้อยละจ้ะ
อันนี้ปลาเบ็ดบ่ครับที่นี่เลย
ข้างละ
มันยังกัดมัน
บ่จ้ะป่ามองจ้ะ
ถุงหนึ่งละแค่
อ๋อคือถึง
ไม่กัด
ครึ่งโลครับพี่น้อง
หม้อนำบ่
คือถ้ายายวันกับตาสวน
ไปครับจังหวัดนครพนมครับ
ท่ายายวัน
ยายวัน
เมื่อไรที่ว่านี่มากินปิ้งปลาเนี่ย
จังหวะนี่นี่ทีมงานอยู่ข้างหลังนี่มันละพอแหงละ
เอาแม่มันมาหรอมัน
ยังยังอยู่กรุงเทพอยู่มา
อันนี้ร้านบ่ครับเนี่ย
ย่าหลาน
โอ้กำลังมันจะแพงเนาะ
เอาตัวนี้เอา เมื่อผู้ใดที่คั่วเนี่ยเอาเดี๋ยวเนาะ
<laughs>
ต้องคั่วมันบ่เนี่ย นะ
หาหาไปที่คั่วให้
สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้สาวเด็กน้อย
ต้องคั่วมันบ่
จ้ะกับคั่ว
จะมาครับผมเพื่อนมานครพนมครับพาพี่น้องมา แวะชม
ได้บ่ถุง
เพื่อน
บรรยากาศครับบานสดๆริมฝั่งโขง
ถ้ายายวันตาสวน
ไปเบิ่งครับว่ามีปลาอย่างไรครับพี่น้องไป
ตัวไหน
นี่ครับสองอัน เอามาปิ้ง <laughs>
ขึ้นมาใหม่ๆปลาเป้าเนี่ย
โอ้ปลา ปลาปลากระเป้าก็มีเนาะ เตะจ้องเอาเอาเอาปลากระเป้าค่ะ
เป้าเบิ้งพยายามกัดปาก
บอก
นี่ค่ะ
อันนี้อันนี้ปลายังนี่เอ้ยนี่นี่นี่
ใส่ นี่ปลาเอ่อยางบอน
ยางบอลคือกันเนาะ
จ้ะ
เมื่อกี้มันคือสีดำๆเหรอ
คือกันอาจารย์นี่นี่นี่
โอ้มันเปลี่ยนสีเนาะ
มันมี มันมันมีตัวนี้นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
มันเป็นมันเป็นออกเหลืองกับออกดำ
มันเป็นเปลี่ยนอยู่เลยครับปลาสี
เอาที่ละ
สองซีซี
กุ้งยังก่อน
ปูอากาศกรไทยจ้ะ
มีปลาแปลกๆอยู่ครับ
ยังบ่มีจ้ะ ปลาแปลกๆอันนี้ก็เป็นปลา
โอนเงิน
อันนี้ก็เป็นปลาอ่าปลาลิงจ้ะ
ปลาลิง
จ้ะนี่ปลาลิง
อืมมันคล้ายๆปลาบึกเนาะ
จ้ะปลาลิงปากมันจะใหญ่ ปากมันกว้าง ปลาลิง